ใช่ค่ะทางด้านของกรมป่าไม้เองค่ะคุณผู้ชมพร้อมที่จะขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองค่ะ ไปดูกันนะคะกับเรื่องนี้นายสุรชัย อาจาละบุญนะคะอธิบดีกรมป่าไม้ได้กล่าวว่ากรมป่าไม้นั้นได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของการวางแผนดำเนินงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ให้ความสำคัญแล้วก็ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนนั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาไฟป่าและปัญหาหมอกควันของทางภาคเหนือโดยในส่วนของกรมป่าไม้นั้นได้มีแผนการปฏิบัติการป้องกันและควบคุมไฟป่าเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนโดยแบ่งออกเป็นสามมาตรการด้วยกันคุณผู้ชมมาตรการแรกเขาบอกว่าเป็นมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและควบคุมไฟป่าเชิงพื้นที่มาตรการที่สองการรับมือการแบ่งเป็นช่วงก่อนเกิดวิกฤตนะคะมีการจัดตั้งวอลลุ่มตั้งแต่ในระดับหัวหน้าส่วนระดับสำนักแล้วก็ตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษควบคุมไฟป่าพร้อมกับทั้งรายงานผลสถานการณ์ประจำวันทุกวันนะคะการจัดชุดลาดตระเวนตรวจหาไฟแล้วก็จุดสกัดนะคะรวมถึงแจ้งจุดความร้อนจัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เข้าตรวจสอบควบคุมไฟป่าแล้วก็มาตรการที่สามเป็นการประเมินผลแล้วก็สร้างความยั่งยืนดำเนินการตรวจสอบไม่ให้มีการบุกรุกพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้จัดทำแผนฟื้นฟูพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้แล้วก็สรุปผลการดำเนินงานรวมถึงถอดบทเรียนด้วยค่ะ
ทางอธิบดีกรมป่าไม้นะคะได้กล่าวเพิ่มเติมว่าแผนการปฏิบัติงานในการป้องกันไฟป่าจะช่วยลดปัญหา รวมไปถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งหากพี่น้องประชาชนเองนะคะ พบเห็นเหตุการณ์จุดไฟป่าหรือว่ามีไฟไหม้ป่านะคะ สามารถที่จะแจ้งได้ที่สายด่วนสิ่งแวดล้อม หนึ่งสามหกสอง นั่นเองค่ะ